วัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการสร้างรายได้บน TikTok Shop ครับแต่ในเมื่อเราไม่มีสินค้าที่จะมาขายเราไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เราก็สามารถหารายได้บน TikTok Shop ได้ โดยการเป็น TikTok Shop Creator ครับไปเอาสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับเอามาแนะนำเอามาพูดต่อมาทำคลิปมาทำไลฟ์แนะนำครับได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่าแนะนำแล้วนะครับ สิ่งนี้นะครับเขาเรียกกันว่า Affiliate Marketing ครับแต่ TikTok มีระบบที่ง่ายดายและสะดวกมากๆสำหรับทุกคน ใครเป็นเหล่า creator ผู้สร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆนะครับคุณดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ แล้วคุณจะสามารถหารายได้จาก TikTok Shop ได้ครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าหากใครยังไม่มี TikTok Shop Seller นะกรุณาไปดูลิงก์ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ว่าวิธีการสมัครมาทำยังไงนะครับ เมื่อคุณเข้ามาใน TikTok Shop Seller แล้วนะครับ ให้คุณเลื่อนมาตรงนี้ครับคำว่าบัญชีของฉันครับ เห็นนะทุกคน แล้วมาตรงคำว่าบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้คุณทำแบบนี้เลยกดคำว่าเชื่อมโยงบัญชี TikTok ใหม่นะครับทันเนาะเชื่อมโยงบัญชี TikTok ใหม่นะครับแล้วเลือกคำว่าบัญชีการตลาด หลังจากนั้นนะครับให้ใส่นะครับชื่อบัญชี TikTok ที่คุณต้องการจะเชื่อมโยง คุณจะเชื่อมโยงกับบัญชีไหนให้คุณใส่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับว่าคุณผ่านตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ไหมครับ ทั้งอายุมากกว่า 18 นะครับ บัญชีมีสถานะปกติหรือเปล่า แล้วก็อยู่ในประเทศเดียวกับร้านค้าหรือเปล่านะครับ ถ้าหากเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณกดคำว่าส่งคำเชิญครับ ตัวคำเชิญจะถูกส่งไปที่บัญชีบนแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือ TikTok ของคุณนะครับ ให้คุณไปตรวจสอบตรงคำว่ากล่องข้อความขาเข้านะครับ แล้วกดดูตรงคำว่ากิจกรรมใหม่ มันจะมีคำว่าคำขอใหม่ขึ้นมาครับ โอเคบ้าคำขอใหม่ขึ้นมาคุณกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณกดรับครับ กดตอบรับคำขอนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต โชว์ขึ้นภาพให้ทุกคนดูด้วยนะครับ พอคุณตอบรับเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ บัญชีการตลาดนะครับ รอการตรวจสอบน้อยกว่า 48 ชั่วโมงนะครับ ถ้าหากมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าเชื่อมโยงแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับ ปกติแล้วมันจะต่อให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับทุกคน อ่ะถ้าหากว่ายังต้องรออยู่นะครับ คุณก็รอไปก่อนเนาะ แล้วคุณมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีการเช็คก็คือว่าให้คุณดูเนี่ย ถ้าหากมีคำว่าเชื่อมโยงแล้วถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ หรือไปเช็คบนแอปพลิเคชันของคุณด้วยนะครับ ว่ามีรูปถุงที่หน้าโปรไฟล์หรือยังนะครับ แล้วเนี่ยนะครับก็คือบัญชีที่ผมทดลองให้ทุกคนดูนะครับ เมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ยนะ คุณจะเห็น message แบบนี้เลยนะครับ เริ่มสร้างรายได้ด้วย TikTok Shop นะครับ นี่คือการที่คุณเป็น creator ครับเป็น TikTok Shop Creator ถ้าคุณต้องการจะเริ่มต้นหารายได้กดคำว่าเริ่มเลยนะครับ เริ่มเลยทุกคนหลังจากนั้นนะครับ มันจะขออนุญาตให้สิทธิ์ TikTok เพื่อโปรโมทวิดีโอของคุณนะครับ คุณจะให้ไหมนะครับ หมายความว่าเมื่อได้รับอนุญาตจากคุณ เราจะโปรโมทวิดีโอบางรายการของคุณเพื่อให้แสดงได้ฟรีมากขึ้นและแท็กโฆษณานะครับ หมายความว่าถ้าคุณทำคลิปวิดีโอเนี่ยแล้วมันมีสินค้านะครับในนั้น TikTok จะช่วยโปรโมทคลิปนั้นดีว่าก็ถือว่าดีนะถ้าคุณขายสินค้านะครับ ถ้าคุณให้อนุญาตก็กดได้เลยนะครับอ่ะกดไป คราวนี้นะครับหน้าหลักครับหน้าหลักทุกคน ต่อไปนะครับหน้าหลักนะครับของตัว TikTok Shop เนี่ยนะมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ เป็นรูปถุงนะครับ รูปถุง TikTok Shop คุณกดเข้าไปนะครับ แล้วกดคำว่าเริ่มเลยแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณดู นี่คือหน้าตา interface หลักๆของ TikTok Shop แบบ Creator นะครับ มีการเพิ่มสินค้าของตัวแทน คุณสามารถไปเอาสินค้าของร้านค้าคนอื่นๆ มาแนะนำมานำเสนอได้ โอเคป่ะ Manage Product นะครับ มีค่าคอมมิชชั่นที่คุณสามารถดูได้ถ้าหากคุณเนี่ยนะ ขายสินค้าของคนอื่นได้แล้วคุณได้รับค่าแนะนำได้รับค่าคอมมิชชั่นเอง หรือร้านค้าของคุณ ร้านค้าของคุณเนี่ยคือสินค้าของตัวคุณเอง โอเคป่ะ สินค้าของร้านของคุณเองนะครับ อ่ะ ลองดู เห็นไหมว่าร้านค้าของคุณเนี่ยมันยังไม่มีสินค้า เพราะว่าเราไม่มีสินค้ามาขายนะครับ เราจะเป็นตัวแทนนะครับ เราจะเป็นตัวแทน ดังนั้นเราเริ่มต้นตรงนี้ครับทุกคน เพิ่มสินค้าของตัวแทน กดเข้าไป หลังจากนั้นมันจะโผล่ครับในหน้าที่เพิ่มสินค้ามากมายคุณดูนะ คุณสามารถเลือกครับประเภทของสินค้าที่คุณอยากจะโปรโมทได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็น beauty blogger นะครับคุณชอบแต่งหน้า คุณก็สามารถเข้าไปดูตรงคำว่าความงามและของใช้ส่วนตัว แล้วคุณก็ดูเลยว่าเฮ้ยคุณอยากจะโปรโมทสินค้าประเภทไหนนะครับ เช่นเล็บปลอม คุณดูนะ เล็บปลอมราคา 5 บาท แต่ถ้าคุณโปรโมทได้คุณจะรับ 1 บาท โอเคป่ะ ถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อยนะ ลองดูไดร์เป่าผม ราคาเต็ม 149 บาท ถ้าคุณขายได้คุณจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 14.90 นะครับ เดี๋ยวเราลองกดคำว่าเพิ่มให้ดูนะ กดเพิ่มปุ๊บนะครับอ่ะแล้วเราก็กดคำว่าสร้างบัญชีนะครับ สร้างบัญชีนายหน้า แล้วก็กดเลยครับปุ๊บ สร้างบัญชีนายหน้า หลังจากนั้นนะครับ คุณก็ป้อนชื่อนามสกุลของคุณให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้อมูลตรงนี้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็ถูกต้องกับตัว Account TikTok Shop Seller ด้วยนะครับอ่ะผมยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้นะครับ ทุกคนเราก็มาเพิ่มสินค้าของเราต่อ เราอยากจะขายอะไรเราก็เลือกเอานะครับ มันมีเยอะมาก หรือคุณจะค้นหาข้างบนนี้ก็ได้คนพิมพ์คำว่าค้นหาครับ เช่น โทรศัพท์อยากโทรศัพท์ เราก็ค้นหาเลย โอ้โห มียี่ห้อไหนบ้างทุกคนมีแต่รุ่นเก่าๆ มี <laughs> แต่รุ่นเก่าๆนะ มี iPhone ไหมไหนลอง iPhone ซิ มีใครขาย iPhone ไหมนะครับ เอา iPhone มาแนะนำดูซิ มีคนขาย iPhone แต่ว่าคอมมิชชั่นต่ำมาก อ่ะ งงงอ่ะ เอาเป็นขาตั้งกล้องดีกว่า ขาตั้งกล้อง ปึ๊บ โอเคเราก็ลองดูเราอยากจะขายอันไหนนะครับสมมติเป็นอันนี้แล้วก็กดเพิ่มไปต่อ โอเคเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยลองกลับมาครับลองกลับมาที่หน้าหลักกดตรงนี้นะตรงนี้ปึ๊บปึ๊บนะครับกดปึ๊บ คราวนี้นะครับคุณดูตรงคำว่า manage product ดู ร้านค้าของคุณเนี่ยสินค้าขึ้นมาแล้วเห็นป่ะเห็นสินค้าขึ้นมาแล้วป่ะนะครับชุดสินค้าไลฟ์ตรงนี้ร้านค้าชุดสินค้าไลฟ์คืออะไร ชุดสินค้าไลฟ์คือเวลาที่คุณจะทำไลฟ์ขายของนะครับคุณสามารถมาตั้งชุดสินค้าตรงนี้ได้เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่คุณเนี่ยนะจะขายของแล้วบอกให้คนไปที่ร้านค้าข้างล่างมุมล่างสีเหลืองเนี่ยคนจะได้ไปดูสินค้าของคุณได้โอเคป่ะคุณก็ต้องมีการจัดทำก่อนสร้างชุดสินค้าขึ้นมาครับแล้วคุณก็ตั้งชื่อชุดเช่น beauty นะ beauty นะครับจะใส่คำอธิบายก็ได้นะครับผมขอไม่ใส่นะผมกดถัดไปนะครับกดคำว่าเพิ่มสินค้านะครับแล้วเลือกกับคำว่าร้านค้าทุกคนแล้วเราก็เลือกครับสินค้าเข้าไปใส่ในชุดสินค้านั่นเองเลือกเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับโอเค ผมกลับไปก่อนนะกดเสร็จสิ้นนะครับตรงนี้เสร็จสิ้นครับ เรียบร้อยนะครับเพิ่มชุดสินค้าแล้วนะครับไปที่ไลฟ์เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับคราวนี้นะครับถ้าหากคุณจะไลฟ์เนี่ยคุณก็กดที่ตัวบวกเครื่องหมายบวกตรงนี้คุณเห็นคำว่าไลฟ์ป่ะกดคำว่าไลฟ์ คุณเห็นคำนี้ป่ะสินค้าคุณกดคำว่าสินค้าครับ แล้วคุณกดคำว่าเพิ่มสินค้าครับ แล้วคุณก็เปิดกดนี่ได้เลยชุดสินค้าไลฟ์เห็นไหมชุดสินค้าไลฟ์กดปุ๊บคุณก็เอาชุดสินค้าเนี่ยเอามาได้เลยกดคำว่าเพิ่มทั้งหมด มันก็จะโหลดครับหลังจากนั้นกลับไปที่ร้านค้าไลฟ์ครับ สินค้ามาแล้วสินค้ามาแล้วนะครับเรียบร้อยสินค้ามาเรียบร้อยแล้วเราก็กดปิดครับหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราไลฟ์ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะสามารถ ให้คนเห็นสินค้าของเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะกดไลฟ์ให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวกดไลฟ์ให้ดูเลยนะครับ ทดลองตั้งชื่อร้าน กดเริ่มไลฟ์ โอเคพอคุณขึ้นมาไลฟ์แล้วคุณจะเห็นคำว่าตรงนี้ร้านค้าครับคุณกดร้านค้า นี่คุณเพิ่มสินค้าเข้ามา คุณเพิ่มสินค้าตรงนี้ก็ได้กดเพิ่มทั้งหมดนะครับ โอเค สินค้ามาแล้วนะครับสินค้ามาแล้วทุกคน สินค้ามาแล้วครับคุณจะปักหมุดก็ได้เวลาที่คุณไลฟ์อยู่คุณอยากจะให้คนเห็นสินค้าคุณอันไหนคุณก็กดปักหมุดครับเช่นกดปักหมุดปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นตรงนี้นะครับเวลาคนเข้ามาเห็นนะครับทุกคน โอเคบ้านะครับเนี่ยแหละก็คือการไลฟ์นะครับผมขอปิดนะคราวนี้นะครับทำยังไงได้อีกนะครับให้คุณไปที่ตรงนี้เลย TikTok Shop นะครับแล้วกดคำว่าเข้าสู่ครับทุกคนวิธีการคือนะครับคุณสามารถที่จะหาสินค้าฟรีๆได้โอเคว่าทำยังไงกดตรงคำว่าเพิ่มสินค้าของตัวแทนครับแล้วให้คุณลองเลื่อนดูครับ คุณดูตรงนี้นะคำว่าตัวอย่างฟรี ไอ้คำว่าตัวอย่างฟรีเนี่ยแหละคือสินค้าที่คุณสามารถขอเอามาทดลอง แล้วก็มาขายได้ โดยที่คุณไม่ต้องซื้อเองไม่ต้องเสียเงินเองทุกคนโอเคป่ะทำยังไงครับให้คุณกดตรงคำว่าตัวอย่างฟรี นะครับแล้วคุณดูตรงนี้นะ ตัวอย่างฟรีสิ้นสุดในอีก 8 วัน กดร้องขอ คุณกดร้องขอครับ คุณจะร้องขอชิ้นไหนคุณกดนะครับ แต่ว่าเขาจะมีข้อแม้ทุกคน ข้อแม้คุณดูนะ มันจะมีคำว่ากฎของตัวอย่างฟรีให้คุณอ่าน ผมอ่านให้ฟัง ภายใน 17 วันหรือ 30 วันหลังจากรับสินค้าวันสำหรับสินค้าจากต่างประเทศ นับจากวันที่ผู้ขายจะส่งตัวอย่างฟรี คุณต้องโพสต์วิดีโอหรือวิดีโอไลฟ์ที่มีลิงก์ไปยังสินค้า คุณต้องตั้งค่าวิดีโอเป็นสาธารณะไว้อย่างน้อย 3 วัน หรือแสดงลิงก์ไปยังสินค้าในวิดีโอไลฟ์ของคุณอย่างน้อย 10 นาที ไม่เช่นนั้นแล้วโอกาสที่คุณจะได้ตัวอย่างฟรีในอนาคตจะลดลง ถ้าคุณโอเคแล้วคุณกดตกลงนะครับผมขอยกเลิกก่อน และเนี่ยแหละก็คือวิธีการถ้าหากคุณไม่มีสินค้าคุณไปขอของฟรีมา แล้วก็เอามาโปรโมททำคลิปวิดีโอหรือทำไลฟ์ ขายได้คุณได้รับค่าคอมมิชชั่นดีป่ะ หาเงินแบบฟรีๆ โดยไม่ต้องมีต้นทุนก็สามารถทำได้บน TikTok Shop ครับทุกคน คุณลองดูดิ เห็นไหมตัวอย่างฟรีมีเต็มเลยเนี่ย นี่กระปุกน้ำที่เขาชอบขายกันนะครับ มีอะไรอีกอะตัวอย่างฟรีเนี่ย ชุดนอนนะครับ เครื่องหนีบผม เจ๋งบ้าเจ๋งบ้านะครับทุกคน คุณก็เอาไปนะครับ เอาไปทำคลิปนะครับ แล้วก็ขายกันนะครับทุกคน ผมจะให้ทุกคนดูอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ว่าเวลาใส่สินค้าลงไปในวิดีโอเนี่ยทำยังไงนะครับ เวลาที่คุณมีคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาก่อนที่คุณจะโพสต์นะ คุณดูตรงคำว่าเพิ่มลิงก์ครับทุกคน เมื่อคุณกดตรงบวกนะ มันจะมีตรงนี้คำว่าสินค้าขึ้นมาครับ และเนี่ยแหละคือการที่เราไปเอาสินค้านะครับ เอามาเพิ่ม บนวิดีโอโอเคบ้างบนวิดีโอนะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าทำไม Account เมื่อกี้นะครับของน้องหมาของผมเนี่ยมาถึงยังไม่สามารถใส่สินค้าลงไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวจะพิมพ์ลงไปใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับทุกคน คุณก็แค่กดเลือกแล้วก็เพิ่มสินค้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนนะครับ คราวนี้นะครับถ้าหากคุณบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะลบสินค้าออกจากหน้าร้าน TikTok Shop ของฉันนะฉันไม่อยากแนะนำแล้วทำยังไงนะครับ ไปตรงนี้ manage product ทุกคน แล้วคุณก็กดที่จุด 3 จุดครับจุด 3 จุด แล้วคุณก็กดแก้ไขสินค้า ซ่อนสินค้าหรือลบรายการเลยก็ได้นะครับ จัดการเอาเองเนาะทุกคนนะอ่ะมีอะไรอีกที่ผมจะต้องบอกทุกคนนะครับ ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะมาดูกันนะครับคอมมิชชั่นตรงนี้มันก็จะบอกว่าคุณขายได้เท่าไหร่แล้วนะครับ สามารถกดถอนเงินได้โอเคไหมนะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ทุกคนน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะว่าจะสมัคร TikTok Shop Creator ยังไงนะครับแล้วจะเริ่มโปรโมทสินค้าของคุณยังไง ทั้งบนวิดีโอและบนไลฟ์นะครับถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะครับคุณกดติดตามผมเอาไว้นะครับ Kru Kun นะครับสอนการตลาดออนไลน์นะครับและถ้าหากใครยังไม่กด subscribe กด subscribe เดี๋ยวนี้ และอย่าลืมว่าไปติดตามผมบน TikTok ได้ด้วยนะ ชื่อช่องว่า Kru Kun สอนการตลาดออนไลน์ครับ เจอกันเป็นคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน